โอเค สวัสดีครับทุกคน โอ้โห โดนตามอ่ะ ช่วงนี้ผมไปอยู่อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ อยู่ TikTok นะครับ พวกวาโล พวกอะไรอย่างงี้เนาะ ไม่ได้มาทำ WarZ เลย ช่วงนี้งานมันจางๆนิดนึงนะครับ โอเค ไม่เป็นไรเนาะ อันนี้ก็กลับมาแล้ว วันนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ NewZ นั่นเองนะครับผม เซิร์ฟฝรั่งอีกแล้วนะครับ โดยที่วันนี้เราก็จะมาเป็นยาจกเก็บของเข้าคลังกันเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่า อ่า เดี๋ยวพี่จะเพิ่มให้ในส่วนของฟาร์มนะครับ เผื่อน้องๆที่แบบว่าสนใจจะมาเล่นนะครับ ก็พี่ขอบอกเลยนะว่ามันฟาร์มได้แทบจะทุกอย่างเลยนะครับสำหรับเจ้า NewZ นะครับเซิร์ฟเวอร์ฝรั่งนะอ่ะเดี๋ยวเป็นไงไปดูเดี๋ยวแบ่ง part ไว้ให้เรียบร้อยนะครับอย่าง <coughs> ก็ใครอยากดูตรงไหนกดกดไปดูได้เลยนะครับโอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีพวกคลิป Valorant เข้ามาเพิ่มใน YouTube นะสำหรับใครที่ไม่ได้เล่น TikTok นะเออสำหรับเด็กที่เล่น TikTok นี่ก็ไม่ต้องคอมเมนต์เด้อพี่กลับมาลงคลิปแล้วนะครับน้องๆแต่อาจจะลงไม่ถี่เท่าแต่ก่อนนะครับช่วงนี้งานมันจางๆนะครับนิดเดียวนิดเดียวอดทนไว้เดือนเก้าเดี๋ยวเราก้าวไปข้างหน้าด้วยกันเป็นเดือนสิบปุ๊บเดี๋ยวเรากลับมาลั่นเลยโอเคประมาณนี้นะครับที่จะชี้แจงพูดไวไปไหมกูเริ่มแบบกลับมาแรปรัวแล้วไม่ได้ทำงานนานหลายวัน energy มันเหลือปะเดี๋ยวไปจัดกันเลยมางั้นก็มีแต่เซิร์ฟฝรั่งนี่แหละ เข้าเมืองหลัง เข้าเมืองหลังกูเป็นยาจก <coughs> มาอีกหนึ่ง อยาก on tour โคโลอ่ะแต่มันไม่มีคนนะครับ ผมขอทัวร์นี้ก่อนเดี๋ยวเก็บสะสมทนาย อุ้ยชุบ เฮีย แต่ part หน้าเราไปโคโลกันครับทุกคน ถ้ามีคนนะถ้ามีคนนะ มาว่ะมาว่ะสปอนเซอร์กูสนับสนุนพรีเมียมมา ตายเกิดได้เรื่อยๆตายเกิดได้เรื่อยๆตอนนี้ แต่เราจะไม่เอาแบบนั้นครับเราจะแบบ เราจะโฟกัสที่ของนะ มีแค่พรีเมียมแต่ไม่มีของตอนเนี้ยสปอนเซอร์บอกยูยูเป็นยาจกหาของเองเด้อ รับเรื่องครับผม รับเรื่องครับผม โอ้ย ตายอีกหนึ่ง เรียกกี่หัวแล้ววะ สัตว์แป๊บนึง อุ้ยปืนใหญ่ปืนใหญ่ คิว บี ปืนแรงครับปืนแรง งี้ได้ลั่นงี้ได้ลั่น งี้ได้ลั่นมาดิมาดิ เฮียหลายหัวอยู่อ่ะเปิดสวยว่ะ เปิดสวยแล้วต้องดูสวยด้วยครับไอสัตว์เอ้ยกูเพิ่งพูดการตายในเซิร์ฟฝรั่งอ่ะแม่งเป็นเรื่องปกตินะครับ เนี่ยพวกเนี้ย สัตว์เอ้ยไม่โดน พวกเนี้ยเขาของน่าจะของเยอะกันหมดนะครับ อ้าวเฮ้ย ตายหนึ่ง คือเขาลงกันได้เรื่อยๆมีเราเป็นยาจกคนเดียวนะครับ แต่เป็นยาจก เป็นยาจกกูก็มันได้มาดิ เอ้ยไม่ไม่โดนได้หรอ ตายเออ ตายอีกหนึ่งถ้านิ้วซีไม่ ต้องเล่นบ่อยๆอย่างงี้วะ กูไม่ว่างกูเอาเท่าที่กูได้อะมาดิกูไหวหมด โอ้โห ตายดูดิไหวหมดครับไหวหมดไหวหมดครับไหวหมดอุ้ยไฮไลท์ ว้าวว้าวว้าว อุ้ย ไม่รู้จะอุ้ยอะไรละไอ้เหี้ยของก็เยอะห้องไฮลงไฮไลท์อีก ไฮลงไฮไลท์เฮวงเฮฟวี่ เฮลงเฮโล เฮโลโฮล่า ตายหนึ่งเฮียมาว่ะ รอบนี้ดูดีกว่ารอบแรกว่ะทุกคน ทางด้านการยิง เอาไปสิบเต็ม โอ้ยสัตว์เอ้ยเอาไปสิบเต็มยิงตัวโอ้เสียเขาเสียเขาหมด แบบนี้เสียแล้วเนี่ย เฮ้ยทำไมพูดที่อะไรดวงไม่ค่อยเข้าปากเลยวะ แต่ไม่เป็นไร พอกูลก ผลงานก่อนหน้ามันการันตีละก็แค่ตัวตัวเดียวก็แค่ตัวตัวเดียวดูดดูด ดูดเยอะเดี๋ยวตายอีกไอสัตว์ เออ ไอ้เหี้ยเฮ้ยไม่กล้ายิงว่ะแป๊บนึง กูไปได้เลยปะวะโอ้ไม่ได้โอ้โห เอ้ยมาเอาจริงๆมันเพลินนะเว้ยแต่ว่าผมรู้ว่าคนไทยไม่ค่อยชอบเล่น ไม่ค่อยชอบเล่นสไนแบบนี้ผมก็ไม่ชอบ เราอะมัน อยู่เฉยๆสิกูจะได้ชิวๆไอ้เหี้ยคือเราอะมันเลือดเลือดนักสู้ปืนกลใช่ปะล่ะทุกคนใช่ปะ ลูกหลานไทยแผ่นดินไทยมันต้องแลมโบ้แลมบู แต่นี่มันก็จะแบบฝึกฝึกฝึกจิตฝึกใจหน่อยอะเนี่ยอะไรเนี่ย ไอ้สัตว์ ฝึกจิตฝึกใจเล่นบ่อยๆก็ง่ายอยู่ครับนิวซี เอา วัดเปล่า ปืนอะไรวะน่ะ ตายอุ้ยอุ้ยเอ้า level up คืออะไร คืออะไร กูยิงจนเวล up อ่ะไอ้เหี้ยเวลเอาไปทำอะไรได้เอาเอาไอ้โล้น ไอ้โล้น เสื้อผ้าไม่ใส่ ช่างแม่งเหอะ level up จะไปตกใจทำไมวะ ไอ้เหี้ยสิ่งที่ควรทำตอนเนี้ยทุกคนก็รู้ใช่ปะ ไอ้สัตว์ที่เก่าเวลาเดิมมาดิกูกูอยากโดนลูดอีกว่ะ จัดให้กูทีดิพูดเล่นนะพูดเล่นนะอย่านะอย่านะอย่านะผมขอผมขอผมขอไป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 นะผมขอไปนะ ไอ้เหี้ย กูตายจนเวียนหัวเลยว่ะแต่ว่ายังกำไรอยู่เมื่อกี้พูดถึงไหนแล้ววะ แป๊บนึง เอาตัวรอดก่อน พูดถึงสายเลือดสายเลือดปืนกลเนาะเออถ้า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 นิวซีแบบวอลแบบ วอลปืนกลเนี่ยก็จะได้อีกอรรถรสหนึ่งเลยนะเพราะว่าเซิร์ฟเขาไม่มี C Max เอ้ยมีดิแป๊บนึง เฮียเกาะสวยว่ะเกาะแม่งเป็นเกาะกัญชาเลย เกาะสวยแต่เรา เราแม่งหิววะดิทุกคนเราแม่งหิววะดิไม่เน้นความสวยงามไอ้เฮียกูอะดำดำเรียบหรูไอ้สัตว์ เฮ้ย ไฮไลท์เฮียกูเริ่มผมผมบอกแล้ว มันต้องแบบ ใครยิงหลังเอา ต้องเล่นบ่อยๆ ไอ้เซิร์ฟเอ้ยไม่เข้าหัววะ เซิร์ฟที่นี่มันต้องเล่นต้องเล่นบ่อยๆเว้ยแล้วกูได้กระเป๋าอ่ะมึงดูดิกระเป๋าอะไรอ่ะ Traveler Backpacker Indicator เอ้ยงงเฮ้ยงงจริง คนหนึ่งเขามองของอย่างนี้โบนะผมพูดตรงๆนะแต่คือเราไม่มีไม่มีของครับเราก็ทำให้มันเป็นเรื่องสนุก ก็คือกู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 ชอบอะทำไมอะชอบเก็บดิสมึงมีของมึงก็เอามาแตกกูเยอะๆกูชอบไอสัตว์ดิสไม่ได้ครับทุกคน หรือได้วะ ไอ้ไอ้เหี้ยนัวกันดิ นัวกันดิ นัวกันดิเพื่อนๆกูออกไม่ได้ด้วยเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูกลัวแม่งมาเอาชิบหายเลยนัวกันยังเออสวย หัวกูทะลุไหมเนี่ยแม่งเอ้ยวัดเลยแล้วกันนะ <laughs> ดูดูดูเราตายประมาณสองสามรอบ <coughs> เราตายประมาณสองสามรอบแต่ดูของที่เราได้คืนคือเรากำไรครับผม มา แม่ง อิ่มคุ้มเว้ยอิ่มคุ้มเว้ยรอบนี้รอบนี้ทรงดีป่ะทุกคน ทรงดีก็ อย่าอาจจะมาบ่อยๆนะนิวซีแต่ว่าอยากลองเล่นโคโลแบบที่ แบบที่ผมบอกอะ In the market เหรอกูด้วยเลย นี่ดูกูไล่ลำ เอาจบปุ๊บ มึงก็อย่าตัวดิเฮ้ย เอาเอาเอาไอ้ ปืนแม่งยิงช้าชิบหายครับผมบอกเลย ดีเลยแม่งไม่เหมือนเซิร์ฟชาวบ้าน <coughs> หรือเล่นเซิร์ฟเถื่อนจนเคยตัวไม่รู้ กูไม่รู้แต่กูเล่นได้กูเล่นได้เว้ยทุกคนให้เวลากูหน่อย ให้ของกูด้วยสปอนเซอร์เราแม่ง support แต่พวกแบบ ของสุดอุ้ยไอ้ เอายังไงเพื่อน เฮ้ยเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยโหเนี่ย แม่งเป็นเซิร์ฟอื่นแม่งตายผมละ เนี่ย snipe เซิร์ฟนี้แม่ง เฉพาะทางยิงไอ้นิวซีเนี่ย snipe แม่ง มีแรงลมหรือแรงอะไรวะไอ้เหี้ยนี่เกมนะเว้ยฮัลโหลไม่ต้องใส่มาก็ได้นะอะไรแบบเนี้ยบินปิ่นย้อยๆอะกูไม่ชอบเลยกูควิกแม่งตรงหัวเนี่ยตลอด โอ้ย ไม่เป็นไรผมก็สนุกอีกแบบ Some legends untold sometimes you just want to know you will remember me ชิบหายละ ล้นใจเย็น เกาะแม่งสวยเยอะเลยเนี่ย นิวซีเฮ้ยแล้วใครเขาเล่น โอ้ยยังไม่โดนใครเขาเล่น .a วะเอ้าไอ้เฮีย .a แม่งมาขึ้นละไอ้สัตว์เอ้ยหัวจะปวดวะ กูไปสงสัยอะไร .a วะแป๊บนึงทุกคนทุกคนว่าผมปัญญาอ่อนไหม นี่เราไม่ได้ทำคลิปนานจนเรารั่วขนาดนี้เลยเหรอวะ ฮะ มึงตอบกูดิ เฮียเดี๋ยวช็อต .a ลงด้วย เฮียไม่ยิงใครเขาเลยกูจะรั่ว ต้องเอาลงต้องเอาลงต้องโชว์ความรั่วกันหน่อยสัตว์ เรารั่วแต่เราก็ทั่วถึงอ่ะเอาดิ โอ้ย เฮ้ยพี่สกาโมโต้ ตายเฮียล่าสุดกูตั้งชื่อตัวละครว้าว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 ว้าย มึงสะกิดกูเหรอไอ้ skin สวย นี่ไงสะกิดกู กูดำเรียบหรูครับ ใคร skin เฟี้ยวเดี๋ยวเราเรียกมันไอ้ skin สวย <coughs> โอ้ย เอ้ยไม่มีกระเป๋าอ่ะทุกคน ขึ้นน้ำหนักเกินหมดเลยอ่ะ โห นัวกันจัดฝั่งนู้น กู stuck in my home ไอ้สัตว์ เอ้า ตายหนึ่งครับ stuck in my home stuck in my home จะอยู่ในบ้านแม่งได้แต่คิวอะ ไฮไลท์แม่งกูว่าผมลั่นละผมมีช็อตละ ตอนนี้เราต้อง ไอ้เหี้ยแต่วิ่งออกไปก็ตายอะสมรภูมิครั้งเนี้ยกูบอกเลยแม่งเฉียวหัวฉี่เฉียวหัว โว้ยเอาไงดีวะเหี้ยเก็บอะไรไม่ได้เลยมีใครลงกระเป๋าแล้ววิ่งเข้ามาบ้านโดนกูซัดหน่อยดิมีไหม ไอสัตว์ไม่มีเลย โอ้คนเขาไปเกิดโซนนั้นหมดเลยว่ะเฮ้ยสกาโมโต้ อ่ะเรียบร้อยสกาโมโต้กูหลับ เฮ้ย ตายเฮ้ยโอ้โหแม่ไอ้เหี้ยปิงเราโคตรเยอะแต่เราแบบวัดชนะโคตรเยอะเหมือนกันอะ ตายหนึ่งไม่เคยตายแบบ เนี่ยไม่เคยตายแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยนะ มีน้อยมากครับ มีน้อยมากวันนี้วันนี้กำชัยแน่นอน กำชัยไม่รู้กำไรไปแล้ว แล้วกูกำลัง กำลังจะกำไรอีกต้องหากระเป๋า ถ้ากระเป๋าเดี๋ยวได้เก่าเลย ไอ้โล้น ไอ้เฮียมันคนเล่นสเต็ปเราเยอะนะเนี่ย ตายอีกหนึ่ง เฮียบางคนแม่งหนักกว่าเราแม่งไม่เอาสไนลงเลยทุกคน แม่งบอกคุณเชื่อในเรื่องดวงไหมอุ้ย แล้วคุณเชื่อในเรื่องดวงไหมล่ะเนี่ย โหเฮ้ยกระเป๋า <coughs> เห็นแม่เอ้ย กูพะแวงมาหมดแล้วเนี่ย ถ้ามีพรีเมียมแล้วกดซื้อ เอฟ สิบ แบบเซิร์ฟเถื่อนได้ แม่งก็ แม่งก็แปลกๆอีก โอ้ยังไม่โดน ตาย skin สวยตายอีกหนึ่ง โอ้โหฝั่งนู้นแม่งฝั่งนู้นเขานัวกันจริงโอ้ย โอ้ยอยู่ไหนเนี่ยว้าย ว่าไปกูก็เริ่ม เริ่มแล้วครับ เริ่มจะเปื่อยละ ตาย เคียวบีเราไม่เก็บแล้วกัน เอาของใช้จริงแล้วกันเคียวบี เคียวบียังไม่ใช่ ตาย ว้าว เอส วี ดี นี่ก็ดีนะในนิวซีเนี่ยทุกคน โอ้โห เฮ้ย ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า ความไวเป็นต่อ ก็จะ ความไวเป็นต่อรูปหล่อเป็นต่อกว่าไอ้สัตว์ มาดิ เฮ้ยเบาเบาเบาโอ้โหแม่งเอ้ย <coughs> พอได้มันอยู่อ่ะ แต่วันนี้ผมว่าผมยิงดีขึ้นกว่า คลิปนั้นเยอะเลยรอบที่แล้ว การเล่นดูเป็นผู้เป็นคนขึ้นมากๆเลยแบบมากๆอ่ะ เนี่ยดูดิ ดูดิ มา อย่าหาว่าพูด สองหนึ่ง สองหนึ่งกูไม่หนีด้วย ตายหนึ่ง วู้ หนักเกินอีกแล้ว มี super premium ไหมเกิดปุ๊บมีกระเป๋าติดตัว คือเรายาจกไงเอ้ย ตอนนี้มีละไม่ต้องละ super premium อะไรหลอน ไปเรื่อยอะเราอะ หาดิเนี่ย เดี๋ยวก็มีคนมาประเคนครับ จะไปรีบร้อนทำไมเนาะ จะไปรีบร้อนทำไม <coughs> วันต้องไปว่ะ ไอสัตว์ อะไรช่างมันก่อน เราก็ยิงไปเยอะอยู่อ่ะเอา แม่งตามรอยว่ะ ได้นี่เล่นตามรอยเฮ้ย นี่ กูกลัวว่ะเหี้ยอย่าตามได้ปะ ขอไปก่อนโอเค จะอะไรยังไงค่อยว่ากันเว้ย แม่งชีวิตอุ้ยแต่วันนี้ก็ถือว่ากำไรก็ไฮไลท์เยอะอ่ะเอาดิ รอดอีกหนึ่งเคนี้พี่ก็เล่นเสร็จพี่ก็จะมาฟาร์มให้น้องๆดูนะครับโอ้โห เกิดเมืองอะไรไม่รู้แต่ว่ามันมีบอสว่ะแคมป์สปินเทอร์คือเมืองอะไรเป็นเมืองที่ดีหรือเปล่า I don't know มาโอ้โหบอสมีหลอดเลือดด้วยว่ะ โอเคตายหุย ก็ drop snipe เลยนะครับแล้วก็ มีเป็นปืนฟาร์มแบบว่าสานต่อได้เลยนะครับเป็น พี เค เอ็ม แล้วก็แม็กเออ drop หลายช่องดีอย่างนี้ก็ง่ายนะครับง่ายสำหรับผู้เล่นใหม่นะแบบนี้ว่าแต่เมืองนี้บอสมีตัวเดียวใช่ไหมจะได้ไม่ต้องระวังระแวงอะไรปืนก็ค่อนข้างที่จะกากนะปืนพวก พี เค เอ็ม อุ้ยเช้าแล้วเช้าแล้วเช้าแล้ว ไหนดูซิว้าวทุกคนเห็นยังสายมือเรารถนะครับว้าวว้าวรถนิวซีไอ้เหี้ยบอสไม่น่ามีแล้วไม่ต้องระแวงอะไรละมาดูรถกันดีกว่ามาโอ้โหรถมีหนามเย้เท่จัดเอ้ยรถแม่งเฟี้ยวอ่ะเซิร์ฟนิวซีอ่ะเอ้ยน้ำก็เฟี้ยวน้ำแบบสีมันเป็นมรกตยังไงไม่รู้อ่ะกูจะให้เขาเฟี้ยวทุกอย่างเลยปะเนี่ยไม่ใช่นะแต่ว่ามันมันเฟี้ยวจริงแบบว่าเนี่ยขับรถก็ลื่นนะครับโอ้ my god โหไอ้เหี้ยไม่น่าขับเลยว่ะผีมาตึมเลยอ่ะเดี๋ยวผมขอจอดตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวเข้าไปสำรวจในในเมืองกันหน่อยว่ามีอะไรนะครับอุ้ยกองว้าวปืนสกา ดี เอ็กซ์ เนี่ยผมบอกแล้วคือเราสามารถหาของได้ในเกมทุกแทบทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆมาแบบว่าอาจจะต้องเติมพวกพรีเมียมพวกอะไรอย่างนี้นิดหน่อยนะเพื่อที่จะแบบได้ฟาร์มกันมันๆอะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่า ของอ่ะอย่างที่ผมบอกมันหาง่ายอย่างนี้ใช่ไหมแล้วมันเปิดมานานครับตัวเกมมันไม่ได้รีเลยมันก็เลยไม่มีราคานะครับสำหรับคนที่เล่นมานานโว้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 กล่องอีกแล้วกล่องอีกแล้ว <coughs> แต่สำหรับเพื่อนที่มาเล่นใหม่คือมันง่ายมากอะคือเนี่ยดูดิเดินเดินแป๊บแป๊บเจอไอไอแป๊บแป๊บเจอโอ้โหแถมยิงบอสก็ drop snipe โอ้นี่มันอะไรครับเนี่ยมีแต่สระไอ what กูงงคือโอ้กล่องอีกแล้วดูดิเอาไอสัตว์กระเป๋าลิสโอ้โห มาไงวะ เออนั่นแหละผมอาจจะดวงไม่ดีเนาะช่างมันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือผีเนี่ยฟันตรงไหนก็ตายนะครับอุ้ยหมวกกันน็อกว้าวหมวกกันน็อกออกออกตายห่าซะ แต่ว่าของบางอย่างผมก็ยังไม่เข้าใจลึกล้ำอะไรขนาดนั้นนะอย่างไอยาอย่างนี้ก็เป็นยาแบบยาเสริมเนี่ยเลือดเราก็จะเป็นเกราะป้องกันนะครับอะไรมันก็มีอะไรแบบนี้ด้วยเนาะอ๋อแล้วนี่ปืนอะไรขอลองหน่อย Tec-nine โอเค ที่กูถือ Tec-nine ตัวมึงเล็กไปเออ โอ้ heavy เห็นไหมครับว่าของมันแบบอันนี้ขนาดเป็นเมืองแบบผมไม่เคยฟาร์มมาก่อนนะเป็นเมืองอะไรก็ไม่รู้แคมป์สปินอะ ทำไมมันฟินยังอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วไอ้ลูกแก้วนี่มันคืออะไรเนี่ย โอ้ใครที่มีความรู้หรือว่า ฟาร์ม NewZ เป็นแบบว่ารักเซิร์ฟเวอร์ NewZ อะไรอย่างเงี้ยก็มาช่วยคอมเมนต์บอกคนที่จะมาเล่นได้นะครับบางทีบางอย่างผมไม่ละเอียดหรือว่าไม่รู้ลึกเท่าพวกคุณจริงๆก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ ว่าฟาร์มเมืองไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เม้นเม้นไปมีคนมันอยากรู้อยู่แล้วคนอยากเล่นอ่ะของราคาถูกมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะไม่มีคนอยากเล่นนี่ถูกป่ะบางคนก็แค่อยากมายิงอยากมานัว บางคนก็ไม่ได้สนใจของเนี่ยผมถือว่า NewZ เป็นสิ่งที่ตอบโจทย์เพราะว่าของแม่งหาง่ายหรือว่าถ้าคุณมีงบแบบร้อยบาทสองร้อยบาทมันก็มีจัดเซตลงนัวลงวอให้คุณได้แน่นอนมั้งนะไม่แน่ใจแป๊บนึงว่าจะปิดคลิปละแต่ผมสงสัยว่าทุกคนขออนุญาตไปดูหน่อยไอ้กองโจรเนี่ยไอ้รูปสัญลักษณ์โจรเนี่ยมันคืออะไรพอดีมีรถไม่งั้นจะปิดคลิปแล้วเนี่ยกูขอไปดูหน่อยดิไอ้ค่ายโจรกองโจรเนี่ยมันเป็นหน้าตามันเป็นยังไงวะเอาผิดทางอ๋อมันเป็นอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอา เอาเอาไอ้สัตว์กูโลกเอา มันยิงเข้าใช่ไหม พวกมึงคือใครพวกมึงมายังไงเนี่ยกองโจรอะไรเนี่ย what ตายเอาเอาเวรละมึงเล่นกันอย่างนี้ ประเทศชาติอ๋อไอ้เชี่ยมันคือบอทแน่เลยมันคือบอทครับมันคือบอทโอ้โหไม่กอดกองโจรมันก็คือกองบอทนั่นเองโห เฮ้ยก็ดีนะแบบว่าผู้เล่นใหม่ก็เนี่ยค่าง่ายๆก็ฝึกได้อะฝึกได้เล่นได้แบบง่ายๆผมว่าแม่งตอบโจทย์หลายอย่างแต่มันแค่ของมันอาจจะไม่แพงเฉยๆคนก็เลยไม่ค่อยเล่นหรือเปล่า NewZ หรือว่าอะไรกูก็ไม่ค่อยเข้าใจเนี่ยมันเกิดเรื่อยๆเลยนี่หว่าคนไม่มีนะคนมีแค่ผมแล้วก็อีกคนนึงไอ้พวกนี้มาไงไม่รู้มันเป็นบอทนะครับไม่ใช่คนนะทุกคนแต่ของแม่งกากว่ะไอ้เหี้ยกองโจรอ่ะโอเคผมตีให้เลยคือกองโจรของกากนะครับไปฟาร์มเมืองใหญ่ๆยิงบอสยิงอะไรดีวะด้วยเออจัดกองโจรเอากูไม่ลงหรอกอะไรของมึงเบ้งนี่ล่าสุดกูเก่งกับบอทไอ้เหี้ย กูสมเพชตัวเองจริงๆ <laughs> เอออย่างไรก็ได้รู้อ่ะอะดิโอเคประมาณนี้ครับผมอืมอันนี้เราน่าจะต้องจากกันจริงๆแล้วของโหกากมากไม่รู้จะเก็บอะไรเลย โอ้โหไม่ค่อย work ว่ะทุกคนหรือว่าผมมากองโจรที่มันกากก็ไม่รู้อ่ะอ่ะก็โอเคครับสำหรับคลิป NewZ วันนี้นะประมาณนี้แหละผมก็ไม่ได้รู้อะไรเยอะนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยแล้วก็เอ่อเซิร์ฟไทยเดี๋ยวก็ไปเร็วๆนี้นะครับโอเคเจอกัน